มาอีกแล้วค่ะ อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเดินไปร้านอาหาร อาจจะมีการเลี้ยงพนักงานวันนี้ ตรุษจีน ตรุษคริสต์มาส นี่เป็นเวลาหกโมง นี่ค่ะ นี่เด้อหกโมงแลงเด้อนี่เด้อ หกโมงโดนข้าวข้าว ข้าวจะเดินลัดขึ้นไป ตรงนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านเมืองสิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใดนำทางย่างไปนี่ ช่วงนี้สิบ่มีคนเลย บ่มีผู้ใด โทษทีค่ะบ่มีแม้แต่หมาจักโต หกโมงแล้วเด้อนี่ หกโมงเย็นค่ะหกโมงแลงอยู่นี่บ้านเราก็สิเที่ยงคืนของเมืองไทย หรือเพื่อนทุกๆคนที่อยู่เมืองไทย นี่ค่ะมาเบิ่งไปพร้อมกัน มาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งแต่ละมื้อค่ะแต่ละมื้อเป็นจั่งใด หนาวหรือบ่หนาว นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็สิย่างลัดขึ้นไปทางเส้นนี้ย่างไปฝั่งพู้นนี่ค่ะสิย่างไปร้านย่างออกจากร้านไปก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อค่ะเด้อโดนโดนก็สิถ่ายให้เบิ่งตามนี้ล่ะค่ะนี่ย่างนี่ล่ะค่ะแล้วก็สิหันกล้องให้เบิ่งผู้ถ่ายหันกล้องแนวใดน้อบัดน้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยสิหันกล้องถูกบ่เอ๊ะหันบ่ได้หันแนวใดล่ะพี่น้อง หันแนวใดเนาะบัดน้อ แนมบ่เห็นหม้องหันกล้องเด้อพี่น้องโทษที มืด ตานี่เกิดแต่พร้อมคนบ่ โอ้ยแนม หาหม้องกลับกล้องบ่เห็น กล้องหน้า เห็นแต่กล้องหลัง เอาไปตามนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเด้อ เบิ่งนี่สภาพน้ำแข็งเด้อค่ะเด้อนี่มัน นี่ เดือกๆมานี่ย่างต้องระวังเลยล่ะนี่ เด็กเงียบจิ๊บเลย โอ้ย ย่างบ่ไหวมันมื่นเด้อนี่เด้อบางทีล่ะ บ่ไหวแล้ว ย่างทางผิดแล้วพี่น้อง ย่างทางผิด สิไปข้ามถนนนี่ ย่างลงทางไหนเนาะบัดเนาะ โอ้ยมันก็เป็นตะมื่นแท้ เจ้าย่างไปพุ่น ย่างตามทาง เหลื่อมเงาว่าแม่นหยังเลยพี่น้องน้ำแข็ง ถนน ประเทศสวีเดนนี่เมืองนี่คือเมืองเยินเฉิบปิง เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งค่ะ จังหวัดกะบ่น้อยบ่ใหญ่กะ สมควรอยู่ประชากรก็หลายอยู่ บ่บ่ฮู้นำเพิ่นเด้อค่ะประชากรเท่าใดแต่ว่ารู้สึกว่า ใหญ่เติบอยู่ค่ะ โอ้ย มันสิย่างไปได้บ่ล่ะนี่ มื่นได้พี่น้องนี่ ทางมาแล้วเจ้าค่ะ รถแล่นมา มันเขาสิจอดให้ข้อยบ่ จอดแล้วค่ะ ใจดีค่ะรถ เมืองนี้บ่ได้คนย่างผ่านประเทศนี่ คนมาใหญ่ ต้องหยุดให้คนข้ามเด้อค่ะ อันนี้คลิปสิยาวฮอดไสบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ ได้จักนาทีแล้วบุ บ่เห็น ค่ะ ย่างมา เห็นคน หันกล้องนี้ นี่ค่ะ สิเบิ่ง กำลังได้ ห้านาทีเด้อค่ะเด้อ ห้านาทีย่างว่าร้านก็สิอยู่ประมาณ สิบกว่านาทีแล้วก็หั้นย่างไว นี่ล่ะทางนี่ร้านค้า เดี๋ยวโฆษณาให้เขาด้วยค่ะ สี่แยก ไฟแดง คนกดแล้วเว้ย เอ้า ไฟบ่เขียวมันคือย่างข้ามแล้วบักนั่น เออ กดแล้ว ไฟแดงสิเป็นไฟแดงเลยค่ะ ถ้าบ่มี รถมาก็ย่างข้ามได้ค่ะ ไฟก็สิตกประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ อุ้ยหนาว อุ้ยพี่น้อง หนาวหนาวหนาว ค่ะ สิบปีคืนหลัง ก็อยู่ซอยนี่ล่ะค่ะ บ้านผู้บ่าวเก่าอยู่นี่ล่ะ เออย่างเลาะย่างลัดไปค่ะพี่น้อง ย่างนี่อยู่ในประมาณเจ็ดนาที อีกนาทีเดียวคือสิบ่ ไหลคือสิบ่ฮอดล้าน ครบแปดนาที ค่ะ ขากลับสิมาไล่เด็กๆให้เบิ่งขาย่างกลับเมือ นี่ค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ความคิดเห็นไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้แหน่ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจนจบ มีหยังก็อย่าดราม่ากันเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือสภาพหกโมงหกโมงกว่า เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่ติด เข้ามาติดชม เข้ามาติดตาม ช่องอยู่ ช่อง YouTube ของ ยายกิจ ช่องทำเองกินเองล่ะค่ะทั้งเถื่อก็เอาวิวสวยๆมาฝาก สวัสดีค่ะ